กำให้เลยบดีมันบิดบดีมันบิด
โอบิดบิดโอบิด
ห้ามมันบิดไอ้ต้องบิดตัวไอ้ต้องบิดตัว
บ่กำมันไว้
กำให้กันลุมกัน
กำไว้
นี่นั่น
ตัวแม่ก็นะ
เดี๋ยวเอาตลับเมตรวัดกันนะครับ
เงาเลยก่อนเนาะ
ใหญ่คือ
โอ้มันไว้โอ้มันไว้ ดึงยาวๆมันไว้
ไป
ไปเลยโอ้บดีมันบิดนะ เดี๋ยวจะวัดดูว่าประมาณกี่เมตรตึงๆเลยโอ้มันตึงเลย ตึงเลย
เอาวางดินเอาวางดิน
ตึง
ไปคือมันพัดนะขอนะ
ทำวางดินเนี่ยมันก็ยาว
ตัวบิดละ
โอ้บดีโอ้ตึงตึง เฮ้ยมันเจมันมากำแห้งนะ ยังบัดตึงได้นี่ประมาณ ครับประมาณ
3 เมตร 30 3 เมตร 40เนาะ
3 เมตร 40เทียมันงอแหม เจ็บ4 เมตร
3 เมตร 40
อันนี้คือต้องมันออกลำคอไก่ โอ้ยำไหล
มันกินไก่นะคะ
ถ้ามันบิดนะโอ้ถ้ามันบิดไอ้ต้องบิดตัว
มันคายออกมาแล้ว
นี่โอ้กับนี้โอ้กับนี้ กำสองข้างกำสองข้างตะกัวมัน กำสองข้างกำไม้ก็ไม้ก็กำ กำให้เดี๋ยวโอ้เนี่ย
ยำเดิน ปานหัวทางเพ่พ่อม
เอาน้ำหด ไปเอาน้ำกัน
ดูถุงนี่เหมือนกันนี่ เอาถุงไปก่อนโอ้บอกน้ำนะ บอกน้ำ ไปไป
ลงไปแล้ว
ธรรมชาติมึง ไปสู่ธรรมชาติธรรมชาติ
ตัวใหญ่คือ
ยังไง
มันกระจ้าเห็นมันเลย ตัวที่สองครับ หัวโผล่มานะเว้ยผมนะ